สวัสดีครับเจอกันอยู่นะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สี่ ตันครึ่งนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือรถขุดของยี่ห้อ MITSUBISHI นะครับเป็นรุ่น MM สี่สิบห้า บี นั่นเองนะครับนะตามชื่อคลิปเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสเปคหัวเก๋งแบบนี้เลยนะครับอ่าก็ได้เกิดท่านไหนที่แบบว่ากำลังตามหารถขุดที่มีสเปคหัวเก๋งนะครับเอาไปติดแอร์ใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับบอกเลยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับสเปคของเขาที่เป็นสเปคคอสไลด์แบบนี้นั่นเองนะครับลูกค้าครับก็คือในส่วนของคอของเขาเนี่ยเราสามารถสไลด์ตัวโคนบูมนะครับหรือว่าคอของเขาเนี่ยไปมาซ้ายขวาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องสวิงตัวรถของเราเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปทำงานในพื้นที่ที่มีพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับหรือว่าลุยไซต์งานก่อสร้างอะไรพวกนี้เนี่ยการที่เขาสามารถสวิงคอโดยตรงได้เลยเนี่ยมันจะเพิ่มความกระทัดรัดให้กับตัวรถเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวรถได้มากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสวิงเนี่ยบางทีนะครับตูดเรามันก็ไปติดกำแพงบ้างติดเสาบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถสวิงได้สวิงตัวคอได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องสวิงตัวรถไม่ต้องไปชนอะไรเลยนั่นเองนะครับก็จะเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวรถไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพนะฮะ boom arm ของเขาเนี่ยก็มาสวยหมดนะไม่ได้มีรอยร้าวรอยดำของตัวเนื้อเหล็กเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็บุ้งกี่ก็แน่นอนนะครับจะมีตะขอยกน้ำหนักตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตามสายรถขุดญี่ปุ่นนะก็จะมีมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่นะฮะพานดันมีมาให้เรียบร้อยนะครับตามสายรถขุดเล็กนะครับนี่พานดันมีมาให้เรียบร้อยช่วงลงช่วงล่างเนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้มาสวยมากๆนะครับนี่นะฮะกิฟเลยนะครับเฟรมเฟิร์มนี่ไม่มีผุนะแล้วก็ตัวแท็กยางของเขาเนี่ยก็ถือว่ามาสวยมากๆนะครับเนี่ยนะฮะก้อนเนื้อนะครับตัวไอตัวเขาเรียกว่าไงนะชั้นของตัวผ้ายางเนี่ยก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับตัวนี้นะครับอ่าถือว่ามาสวยเลยนะครับหัวเก๋งก็สวยนะไม่ได้มีรอยผุอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็จะมีแบบรอยสนิมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับตามสายรถเก่านะตัวนี้ก็ไม่ต้อง worry นะครับเพราะว่าเขาไม่ผุนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะ MM สี่สิบห้า บี นะก็จะตีโลโก้ด้านข้างไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ตามสายรถขุดสี่ตันครึ่งนะเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์สี่สูบนั่นเองนะครับเปิดก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบแบบนี้นะแล้วก็เจ้าตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ MITSUBISHI เค ซี เอ็น นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะก็เป็นเครื่องมาตรฐานเลยของเจ้าตัว Mitsu นะแล้วก็เจ้าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยอะไหล่ก็ค่อนข้างหาง่ายเช่นกันนะลูกค้าก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเล่นมิตซูแล้วจะมีอะไหล่หรือเปล่านะครับพวกมิตซูเนี่ยนะครับเขาก็จะเหมือนกับแคทเทอร์พิล่านั่นเองนะครับเพราะว่ามิตซูที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีสองแบบนะครับมีมิตซูที่เป็นแบบมิตซูเป็นชื่อญี่ปุ่นแบบนี้นะครับขายคนญี่ปุ่นนะแต่ก็มีมิตซูที่ตีนะฮะทำสีข้างนอกเป็นแคทก็มีนะครับตัวนี้นะครับก็คือง่ายๆเลยมิตซูกับแคทเนี่ยเขาเหมือนกับทำด้วยกันผลิตด้วยกันนะครับที่ญี่ปุ่นนะก็ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไรนะครับสามารถหาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับพวกแมคโครเล็กนะครับเนี่ยนะฮะสภาพเครื่องก็ถือว่ามาสวยมากๆนะจุดรั่วซึมตามทรงตามสายหรือว่าตามประเก็นของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับเครื่องสวยนะคันนี้นะฮะ นี่แล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ยังทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าเนี่ยนะฮะขออภัยนะครับตะกี้มีการวาร์ปคลิปนิดนึงนะเพราะว่ามือผมนะครับเผลอไป กดปุ่มหยุดถ่ายนะครับก็เลยต้องถ่ายซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็อาจจะมีการนะฮะสวปคลิปนิดนึงนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับแล้วก็ด้านข้างของเขาตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองดูใกล้ๆนะ นี่นะครับสภาพปั๊มของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยเดียวมากเช่นกันนะครับจุดรั่วซึมก็ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับชิป นี่นะครับ หน้าตาสภาพภายในของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะนี่โอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ อ่ะนี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองขับ test กันนะครับอ่า ครับอ่าเริ่มจากผ่านดันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะกดตัวลอยขึ้นได้ปกตินะครับตัวนี้ นี่นะฮะบุ้งกีก็กดลอยได้เช่นกันนะครับอ่าในส่วนของแรงปั๊มก็ยังถือว่าทำงานได้แรงดีปกตินะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะพวกไฮดรอลิกต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ครบปกตินะอ่าเดี๋ยวลองสวิงกันบ้างนะครับนี่นะฮะ กดเข้าออนะครับ นะ อ่าก็ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวลองตัวคอสวิงให้ดูนะครับเนี่ยนะฮะเราเหยียบตรงนี้ตรงเท้าได้เลยนะครับเนี่ยนะครับแล้วเขาก็จะสามารถสวิงได้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าก็จะได้ความคล่องแคล่วคล่องตัวในหน้างานที่ค่อนข้างแคบเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะสวิงแล้วก็ขุดทำงานต่อได้เลยนะครับอ่ะในส่วนของระบบไฮดรอลิกของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ control ปกติแล้วก็ control รองเท้าเนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีปกติหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับ นะฮะเดินหน้านะครับ ถอยหลังบิดซ้ายนะครับขวา เดินหน้าซ้ายเดินหน้าขวานะครับอ่าในส่วนของตัวเดินก็ยังถือว่าทำงานได้ดีปกตินะก็สู้แรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test คร่าวๆของเขานะครับแล้วก็เป็นการนะฮะพาชมสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพภายในสภาพเครื่องของเจ้าตัว MITSUBISHI นะครับ MM สี่สิบห้า บี คันนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับตอนใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะครับแล้วก็ในส่วนระบบการใช้งานของเขาก็มาครบหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะตัวเดินตัวเดินนี่แรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับพร้อมลุยนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว Mitsubishi MM สี่สิบห้า บี คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ